ตำรวจ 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 อย่าสู้ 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 ถอดหมวก ถอดหมวก เอามือ อย่าสู้ อย่าสู้ มึงได้เกิดใหม่นะ
ก้มหน้าก้มหน้า ครับครับ
ใจเย็น
ก้มหน้าไป
ใจเย็น
มันหมดสู้แล้วหมดสู้แล้ว เดี๋ยวค้นตัว
โอเค
เราเอาไป
เดี๋ยวค้นตัว
เองนะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้นี้ชื่อเองปะ พุทธิพงษ์
ใช่ครับพี่
ชื่อเองนะ
ครับพี่
โอเค เดี๋ยวเอาไปข้างใน
ไป
ขึ้นมา
เปิดได้บอกของเองใช่ไหม
ชื่อนี้ใช่ไหม นะเรากระทำความผิดฐาน ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร อย่าสู้ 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 เดี๋ยวเคลียร์ห้องเคลียร์ห้องที่เหลือไปเคลียร์ ไปเคลียร์ แปงไปเคลียร์ ไปเคลียร์ เคลียร์ในห้อง
สื่อเองหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะฝ่ายเจ้าหน้าที่เองก็รู้สึกมันสะเทือนใจเรานะครับ แต่ว่าตลอดมาเนี่ยนะครับ เราได้รวบรวม พยานหลักฐานทั้งหมดที่เกิดขึ้น นะครับ ที่ เห็นร่องรอยทั้งหมดกลุ่มบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ครับ แล้วนำไปขอ ออกหมายจับกับศาลนะครับ ซึ่งทางผู้พิพากษาเองท่านก็ได้ดูพยานหลักฐานเนี่ย นะใช้เวลานะในการดู นะ จนมั่นใจแล้วถึงออกหมายเรานะครับแล้วเราก็ได้ดำเนินการตรวจค้นจับกลุ่มในช่วงเช้านะครับสำหรับบุคคล ซึ่งอยู่ในนะเครือข่าย เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นที่เรา เห็นกลุ่มบุคคลเหล่านี้นะ ในส่วนการออกหมายนั้นเนี่ยนะครับมีทั้งสองส่วนนะครับคือ ทั้งในข้อหาที่ร่วมกันฆ่าผู้อื่น และนะในข้อหาที่ เป็นผู้ที่จะ สมคบ นะ ซ่องโจรกัน นะในกลุ่มนี้นะครับแต่ว่าข้อหานั้นเดี๋ยวทางฝ่ายสอบสวนเนี่ยจะสอบสวนเพิ่มเติมถ้ามีข้อหาที่เกี่ยวข้องก็ดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวข้อง แต่ยังมีบุคคลที่ยังหลบหนีอยู่ เดี๋ยวเราจะไปติดตามจับกุมมา
เป็นศิษย์เก่าไหมคะ
อันนี้ต้องบอกว่าเราต้องบอกว่าเป็นคนที่พ้นสภาพ คนที่ได้มาได้ตัวมาเนี่ยครับเป็นมีสภาพเป็นยังอยู่ในสถานศึกษาเนี่ย เพียง ไม่กี่คนเองที่เหลือคือบุคคลที่พ้นสภาพแล้วนะเราไปสร้างโลกเสมือนขึ้นมาเอาตัวเองตั้งเป็นแกนนำอยู่ในกลุ่มโลกเสมือน แล้วก็ให้คนที่อยู่โลกความเป็นจริงเนี่ยออกไปลงมือไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของสถาบันนะครับผมมองว่าเป็นบุคคลที่ เคยอยู่ในสถานศึกษา แล้ว พ้นสภาพด้วยวิธีการใดอย่างใดอย่างหนึ่งนะถูกเชิญออกหรือพักการเรียนเอง มาตั้งกลุ่มนะตั้งกลุ่มเป็นโลกเสมือน ในกลุ่มเองก็คุยกันเองสร้างตัวตนขึ้นมาให้มีความสำคัญแล้วก็ไปโน้มน้าวชักจูงเอา นะคนที่อยู่ในสถาบันปัจจุบันเข้ามา สร้างการยอมรับนะครับแล้วก็ให้ ทำในสิ่งที่ผิดที่สังคมไม่ยอมรับเช่นใช้ให้ไปทำร้ายคนอื่นหรือไปกระทำการให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บอย่างเงี้ย